การแทรกผังองค์กรลงบนสไลด์ ผังองค์กรคือผังแสดงชื่อและตำแหน่งของพนักงานภายในองค์กร รวมทั้งสายการบังคับบัญชา ซึ่งเราสร้างโดยใช้ Smart Art ที่เป็นโปรแกรมย่อยสำหรับสร้างกราฟิก ประเภทผังงาน แผนภูมิ และไดอะแกรมรูปแบบต่างๆ ทำให้เราสามารถสร้างผังองค์กรได้อย่างสะดวกและสวยงามมากขึ้น ดังตัวอย่างที่ผมได้ทำไว้นี้นะครับ สำหรับรูปแบบการสร้างผังองค์กรนั้น สามารถทำได้ดังต่อไปนี้ครับ ขั้นตอนแรกให้เราไปที่แท็บของ Insert นะครับ จากนั้นคลิกเมาส์ที่ปุ่มของ Smart Art เลือกรูปแบบผังองค์กรที่เราต้องการสร้างครับ เมื่อเราได้รูปแบบแล้วคลิกเมาส์ที่ปุ่มโอเคครับ ผังองค์กรก็จะถูกสร้างขึ้นมาครับ จากนั้นให้เราป้อนข้อมูลลงไปในผังองค์กรนั้นครับ และนี่ก็คือผลลัพธ์เบื้องต้นสำหรับการสร้างผังองค์กรให้กับบริษัทของเราครับ การเพิ่มตำแหน่งในผังองค์กร ตอนเริ่มต้นโปรแกรมจะเริ่มต้นสร้างผังองค์กรที่ประกอบด้วยบุคลากร หก ตำแหน่ง โดยจะแบ่งเป็น สาม ระดับครับ คือระดับผู้บริหาร หนึ่ง ตำแหน่ง ระดับหัวหน้างาน สอง ตำแหน่ง และระดับพนักงาน สาม ตำแหน่ง ซึ่งในการทำงานจริงเราจะต้องเพิ่มตำแหน่งต่างๆ เข้าไปในผังองค์กรตามขั้นตอนดังนี้ครับ ขั้นตอนแรก คลิกเมาส์ที่ผังองค์กรของเรานะครับ จากนั้นจะแสดงแถบเครื่องมือ Smart Art Tool ขึ้นมาให้กับเรา ให้เราคลิกเมาส์ที่แถบของ Design ครับ คลิกเมาส์ที่ปุ่มของ Add Shape ในกลุ่มคำสั่งของ Create Graphic จะมีการเพิ่มตำแหน่งรูปร่างให้เราเลือกดังนี้ครับ รูปแบบแรก Add Shape After คือเพิ่มรูปร่างในตำแหน่งหลังตำแหน่งที่เลือกครับ Add Shape Before คือเพิ่มรูปร่างในตำแหน่งก่อนหน้าตำแหน่งที่เลือกครับ Add Shape Above คือเพิ่มรูปร่างเหนือตำแหน่งที่เลือกครับ และ Add Shape Below คือเพิ่มรูปร่างใต้ตำแหน่งที่เลือก สุดท้าย Add Assistant คือเพิ่มผู้ช่วยครับผม ทั้งหมดนี้เราสามารถเลือกในการเพิ่มตำแหน่งในผังองค์กรของเราได้ครับสำหรับการเพิ่มผู้ร่วมงานในระดับเดียวกัน สามารถทำได้ดังนี้ครับ ขั้นตอนแรกคลิกกล่องตำแหน่งที่เราต้องการเพิ่มผู้ร่วมงานเพื่อเป็นตำแหน่งอ้างอิงนะครับ ยกตัวอย่างผู้จัดการฝ่ายผลิตนะครับ จากนั้นให้เราคลิกเลือกปุ่มคำสั่งของ Add Shape เพื่อเพิ่มรูปร่างครับ จะมีคำสั่งในการเพิ่มรูปร่างให้เราเลือกดังนี้ครับ Add Shape After คือเพิ่มรูปร่าง หลังรูปร่างอ้างอิงที่เลือกไว้ครับ นี่ก็คือผลลัพธ์นะครับ จะปรากฏตำแหน่งใหม่หลังรูปอ้างอิงที่เราเลือกนะครับ ส่วนอีกรูปแบบหนึ่ง Add Shape Before คือเพิ่มรูปร่างก่อนหน้ารูปอ้างอิงที่เลือกไว้ครับ จะปรากฏตำแหน่งใหม่ ก่อนหน้ารูปอ้างอิงที่เราเลือกไว้นะครับ จากนั้นให้เราป้อนข้อมูลลงไปครับ และนี่ก็คือขั้นตอนง่ายๆครับสำหรับการเพิ่มผู้ร่วมงานในระดับเดียวกัน สำหรับการเพิ่มตำแหน่งผู้ใต้บังคับบัญชาและผู้บังคับบัญชา สามารถทำได้ดังนี้ครับ ขั้นตอนแรกคลิกเลือกกล่องตำแหน่ง จากนั้นคลิกเมาส์ที่ปุ่มคำสั่งของ Add Shape จะมีคำสั่งให้เราเพิ่มตำแหน่งดังนี้ครับ Add Shape Above คือเพิ่มเชฟในตำแหน่งที่สูงกว่าเชฟที่เลือกไว้ครับ คือการเพิ่มตำแหน่งผู้บังคับบัญชานั่นเองนะครับ นี่ก็คือผลลัพธ์ครับ ส่วนอีกรูปแบบหนึ่งครับ Add Shape Below คือเพิ่มเชฟในตำแหน่งที่ต่ำกว่าเชฟที่เลือกไว้ เป็นการเพิ่มเชฟในตำแหน่งที่ต่ำกว่าเชฟที่เราได้เลือกไว้นะครับ จากนั้นให้เราป้อนข้อมูลลงไปครับ และนี่ก็คือขั้นตอนง่ายๆครับสำหรับการเพิ่มตำแหน่งผู้ใต้บังคับบัญชาและผู้บังคับบัญชา สำหรับการเพิ่มหรือลดและย้ายตำแหน่งนั้น หากมีตำแหน่งบุคลากรคนใดไม่ถูกต้อง เราสามารถคลิกกรอบตำแหน่งบุคคลนั้น และเลื่อนคำสั่งเพื่อเพิ่มหรือลดระดับ หรือย้ายกรอบตำแหน่งไปอยู่ในตำแหน่งที่ต้องการได้ดังนี้ครับ ให้เราคลิกกรอบตำแหน่งที่เราต้องการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหรือสายงานนะครับ ยกตัวอย่างคุณอนุสรามีชัยนะครับ ในกลุ่มคำสั่งของ Create Graphic มีปุ่มคำสั่งที่ใช้ในการเพิ่มหรือลดหรือย้ายตำแหน่งดังนี้ครับ ปุ่มของ Promote คือการเพิ่มระดับกรอบตำแหน่งที่เลือกขึ้นหนึ่งระดับครับ ปุ่มของ Demote คือการลดระดับกรอบตำแหน่งที่เลือกลงหนึ่งระดับครับ ให้เราคลิกเลือกรูปแบบในสองรูปแบบนี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่าคุณอนุสรามีชัย ได้ถูกโปรโมทเพิ่มระดับกรอบตำแหน่งที่เลือกขึ้นหนึ่งระดับนะครับ หรือคุณสุภาวรรณมากทรัพย์ หากเราต้องการโปรโมทนะครับ และนี่ก็คือขั้นตอนง่ายๆครับสำหรับการเพิ่มระดับกรอบตำแหน่งที่เลือกขึ้นหนึ่งระดับ ส่วนการลดระดับกรอบตำแหน่งที่เลือกลงหนึ่งระดับนั้น สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับ โดยการคลิกเลือกกรอบ ยกตัวอย่างคุณสุภาวรรณมากทรัพย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการเลือกรูปแบบของ Demote คุณสุภาวรรณมากทรัพย์ก็จะถูกลดระดับกรอบตำแหน่งที่เลือกลงหนึ่งระดับครับ หรือคุณธงชัยสินทรัพย์ทวี หากเราต้องการลดระดับกรอบตำแหน่งที่เลือกลงหนึ่งระดับ ให้เราคลิกเมาส์ที่ปุ่มของ Demote และนี่ก็คือขั้นตอนง่ายๆครับสำหรับการเพิ่มหรือลดระดับกรอบตำแหน่งที่เลือกสำหรับการเปลี่ยนกรอบตำแหน่งที่เลือกให้อยู่ในระดับที่สูงกว่าเดิม หรือต่ำกว่าเดิมนั้นสามารถทำได้ดังนี้ครับ ให้เราคลิกเมาส์เลือกกรอบตำแหน่งที่เราต้องการเปลี่ยนแปลงนะครับ ยกตัวอย่างคุณอนุสรามีชัยนะครับ หากเราต้องการเปลี่ยนตำแหน่งให้อยู่ในระดับที่สูงกว่าเดิม หรือต่ำกว่าเดิม มีคำสั่งในการย้ายตำแหน่ง สอง รูปแบบดังนี้ครับ รูปแบบแรก Move up คือการเปลี่ยนกรอบตำแหน่งที่เลือกให้อยู่ในระดับที่สูงกว่าเดิมครับ เมื่อเราคลิกใช้รูปแบบนี้ คุณอนุสรามีชัยจะถูกเลื่อนตำแหน่งมาทางซ้ายมือครับ ซึ่งจะมาแทนที่คุณปิยะวรรณภูมิ นี่ก็คือผลลัพธ์นะครับ และหากเราต้องการเลื่อนเพิ่มระดับอีกหนึ่งตำแหน่ง มาแทนที่คุณอำพรหานกล้า ให้เราคลิกที่ Move Up อีกครั้งหนึ่งครับ คุณอนุสรามีชัยก็จะถูกเปลี่ยนกรอบตำแหน่งให้อยู่ในระดับที่สูงกว่าเดิมครับ ส่วนอีกรูปแบบหนึ่งครับ Move Down คือการเปลี่ยนกรอบตำแหน่งที่เลือกให้อยู่ในระดับที่ต่ำกว่าเดิม คือกรอบตำแหน่งของเรานะครับ คือกรอบตำแหน่งของเราจะถูกเลื่อนให้อยู่ทางขวามือ ยกตัวอย่างคุณอำพรหานกล้านะครับ ผู้จัดการฝ่ายขาย หากเราต้องการลดหรือเปลี่ยนกรอบตำแหน่งให้อยู่ในระดับที่ต่ำกว่าเดิม โดยกรอบตำแหน่งนั้นจะเลื่อนไปทางขวามือ ให้เราคลิกเมาส์ที่ปุ่มของ Move Down ครับ จะสังเกตเห็นว่าคุณอำพรหานกล้าได้ถูกเปลี่ยนตำแหน่งให้อยู่ในระดับที่ต่ำกว่าเดิมครับ โดยกรอบตำแหน่งได้ถูกเปลี่ยนไปอยู่ทางขวามือครับ หรือคุณอนุสรามีชัยหากเราต้องการเปลี่ยนกรอบตำแหน่งให้อยู่ในระดับที่ต่ำกว่าเดิม ให้เราคลิกเมาส์ที่ปุ่มของ Move Down ครับ และนี่ก็คือขั้นตอนง่ายๆครับสำหรับการเปลี่ยนกรอบตำแหน่งที่เลือกให้อยู่ในระดับที่ต่ำกว่าเดิม และอีกรูปแบบหนึ่งครับ คือการพลิกกลับแผนผังจากซ้ายไปขวา ที่ปุ่มคำสั่งของ Right to Left จะเป็นการพลิกกลับแผนผังจากซ้ายไปขวานะครับ เมื่อเราคลิกใช้รูปแบบนี้ เราจะสังเกตเห็นว่าคุณปิยะวรรณภูมิจากที่อยู่ทางฝั่งซ้ายมือได้ถูกสับเปลี่ยนให้ไปอยู่ทางฝั่งขวามือครับ และคุณอัมพรหานก้าที่อยู่ทางขวามือได้ถูกสับเปลี่ยนมาอยู่ทางซ้ายครับ และนี่ก็คือรูปแบบของการพลิกกลับแผนผังจากซ้ายไปขวาครับสำหรับการย้ายตำแหน่งด้วย Text Pane หากมีตำแหน่งบุคลากรคนใดไม่ถูกต้อง เราสามารถย้ายตำแหน่งในผังองค์กรนั้นไปไว้ในตำแหน่งที่ต้องการได้ โดยใช้คำสั่งของ Cut ในการตัดข้อความ มีวิธีการดังนี้ครับ ขั้นตอนแรกให้เราคลิกเมาส์เลือกกรอบตำแหน่งที่เราต้องการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหรือสายงานนะครับ ยกตัวอย่างคุณอัมพรหานก้านะครับ จากนั้นไปที่แท็บ Design ครับ และคลิกเมาส์ที่ปุ่มของ Text Pane จากนั้นให้เราคลิกเมาส์ของเราเลือกตำแหน่งที่ต้องการย้าย โดยการครอบเมาส์คลุม แล้วทำการคลิกขวาเลือกรูปแบบของ Cut ครับ ให้เราเลือกตำแหน่งที่เราต้องการวางครับ เมื่อได้ตำแหน่งแล้วกดปุ่ม Enter หนึ่งครั้งนะครับ ให้เราคลิกขวาครับ และเลือกรูปแบบของการวาง PowerPoint ก็จะแสดงกรอบตำแหน่งหลังจากการเคลื่อนย้ายให้กับเราครับ และนี่ก็คือขั้นตอนง่ายๆสำหรับการย้ายกรอบตำแหน่งด้วย Text Pane สำหรับการลบผังองค์กรที่เราไม่ต้องการใช้ หรือตำแหน่งที่เราเพิ่มขึ้นมานั้นไม่ถูกต้อง เราก็สามารถลบผังองค์กรหรือตำแหน่งเหล่านั้นทิ้งได้ โดยการคลิกที่ตำแหน่งนั้นและกดปุ่ม Delete ที่บนคีย์บอร์ด ตำแหน่งของผังองค์กรนั้นก็จะถูกลบออกไปครับ